การที่พระพุทธองค์ท่านตรัสสอนโดยรวมแล้วนะครับก็คือการละบาปอกุศลทั้งหลายคือความชั่วทั้งหลายเพื่อที่จะเจริญกุศลเจริญความดีแล้วก็ทำจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่องนี่เป็นคำสอนของพระพุทธองค์โดยรวมก็คือปฏิบัติในศีลสมาธิปัญญาหรือปฏิบัติในอริยมรรคมีองค์8นั่นเองอย่างเช่นศีลนี้ก็เป็นความประพฤติปกติเป็นความประพฤติให้เรียบร้อยดีงามทั้งทางกายทางวาจาและทางใจส่วนการที่เราปฏิบัติทำสมาธิก็เพื่อทำจิตนี้ให้มันสงบให้จิตนี้มันตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์อันเป็นที่ตั้งของความสงบให้จิตนี้ตั้งอยู่ในอารมณ์อันเป็นกุศลสมาธินี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าถ้าจิตใจที่ไม่มีสมาธิคือจิตที่ไม่ตั้งมั่นก็ยากที่จะใช้ชีวิตไปในทางที่ดีได้คือถ้าจิตไม่ตั้งมั่นเป็นสมาธิเนี่ยยากที่จะเกิดปัญญาที่จะพินิจพิจารณาได้อย่างละเอียดแต่ถ้าจิตมีสมาธิเป็นจิตตั้งมั่นก็จะทำให้เกิดการปฏิบัติทางกายทางวาจาและทางใจเนี่ยไปในทางที่ดีด้วยและก็ทำให้เกิดปัญญาด้วยคือถ้าจิตใจที่ตั้งมั่นได้สมาธิก็ได้ศีลด้วยแล้วก็ได้ปัญญาด้วยเพราะว่าในเรื่องของสมาธินี้ถ้ามีจิตที่ตั้งมั่นก็จะมีความตั้งใจไม่ว่าจะพูดหรือจะทำอะไรจะคิดอะไรเนี่ยมันจะมีความตั้งใจคือทำให้เราตั้งใจที่จะทำตั้งใจที่จะพูดตั้งใจที่จะคิดเป็นการคิดดีทำดีพูดดีเพราะนั้นก็จะต้องมีสมาธินะมีจิตที่ตั้งมั่นและการที่จิตตั้งมั่นเนี่ยเวลาจะพูดจะคิดอะไรเนี่ยก็จะเป็นสภาวะที่ประกอบไปด้วยปัญญาเป็นความรู้ที่เป็นปัญญาไปด้วยคือมีความตั้งใจที่จะรู้อย่างเช่นเราเองมาฟังธรรมะก็เป็นการอบรมจิตเวลาฟังก็ต้องตั้งใจฟังตั้งใจฟังคำที่เราเองได้ยินได้ฟังเมื่อจิตตั้งมั่นตั้งที่จะฟังก็สามารถที่จะได้ยินธรรมะทุกคำได้ยินทุกถ้อยคำชัดเจนเมื่อได้ยินถ้อยคำหรือได้ยินธรรมะทุกคำก็จะมีความเข้าใจในเรื่องที่ได้ยินได้ฟังนั้นก็เป็นความเข้าใจในธรรมะนะที่มากระทบกับหูตัวนี้แหละเป็นตัวปัญญาอย่างหนึ่งทำให้เกิดความเข้าใจในอรรถในธรรมนั้นได้แต่ถ้าหากจิตไม่ตั้งมั่นขาดสมาธิในการที่จะฟังไม่มีความตั้งใจที่จะฟังไม่มีการรวมใจเพื่อที่จะฟังก็ไม่สามารถที่จะได้ยินได้ฟังและเมื่อไม่ได้ยินในสิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำหรือท่านพูดออกมาก็จะไม่เข้าใจตรงนี้แหละไม่ได้ปัญญาในการที่จะฟังธรรมะเพราะว่าจิตไม่ตั้งที่จะฟังไม่เกิดสมาธิในการที่จะทำให้จิตตั้งที่จะฟังฉะนั้นไม่ว่าจะทำอะไรสมาธิเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากคือจะต้องมีความตั้งใจ เราทุกคนสามารถที่จะมีสมาธิมีความตั้งใจขั้นพื้นฐานทุกคนก็จะมีความตั้งใจอยู่ด้วยกันทุกคนเพียงแต่ว่าจะมากจะน้อยก็แตกต่างกันไปแต่เป้าหมายถ้าจิตมันตั้งมั่นมันก็จะเกิดปัญญาในการที่จะใช้ชีวิตได้ง่ายเหตุที่ทำให้เราเองจะต้องฝึกปฏิบัติสมาธิคือทำจิตนี้ให้ตั้งมั่นก็เพราะว่าโดยปกติจิตใจของเราเนี่ยมักจะกระสับกระส่ายคือมันดิ้นรนกวัดแกว่งไปในอารมณ์ทั้งหลายอารมณ์ก็อย่างเช่นจะไปเพลินอยู่กับรูปอยู่กับเสียงอยู่กับกลิ่นอยู่กับรสอยู่กับโผฏฐัพพะหรือไม่ก็ธรรมารมณ์อย่างนี้ก็อาจจะเป็นความชอบบ้างเป็นความรักเป็นความใคร่หรืออาจจะเกลียดชังบ้างมีความไม่ชอบมีความเกลียดมีความชังไม่ถึงขนาดเกลียดชังบางทีก็อาจจะไปในทางที่เกิดความง่วงเกิดความซึมเศร้าเกิดความไม่แจ่มใสบางทีก็จิตนี้ก็อาจจะมีความเคลือบแคลงสงสัยหรือไม่ก็เกิดความฟุ้งซ่านแบบนี้แหละเป็นสภาวะที่ไปเพลินอยู่กับอารมณ์ต่างๆแล้วก็ทำให้เกิดนิวรณ์ขึ้นมานิวรณ์ที่เกิดขึ้นในลักษณะที่ไม่ว่าจะเป็นกามฉันทะหรือพยาบาทความฟุ้งซ่านความลังเลสงสัยความง่วงนอนอะไรต่างๆเหล่านี้มันเป็นเครื่องกั้นจิตไม่ให้ได้สมาธิไม่ให้จิตเนี่ยตั้งมั่นเมื่อจิตนี้ไม่ตั้งมั่นก็จะไม่ได้ปัญญาที่จะรู้สัจจะความจริงหรือปัญญาที่จะพินิจพิจารณาในสิ่งต่างๆได้มันก็จะไม่เกิดเพราะว่าจิตเนี่ยไม่ตั้งเป็นสมาธิเพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝึกอบรมจิตคือทำให้จิตตั้งมั่นที่จะนำพาไปสู่ปัญญาแต่โดยปกติจิตใจเนี่ยที่มันมีความตั้งมั่นเนี่ยมีกันอยู่ทุกคนนั่นแหละแต่จะมากจะน้อยพื้นฐานของทุกคนก็มีแต่ว่าความตั้งมั่นที่เรามีอยู่มันอาจจะไม่มั่นคงอาจจะไม่ได้ตั้งอยู่นานอาจจะตั้งอยู่แป๊บเดียวอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็ฟุ้งซ่านกวัดแกว่งกระสับกระส่ายไปในอารมณ์ต่างๆหรือบางทีตั้งที่จะฟังอยู่สักพักหนึ่งเกิดอาการง่วงเหงาหาวนอนเกิดความซึมเศร้าอย่างเนี้ยหรือฟังไปเกิดความเคลือบแคลงสงสัยอารมณ์แบบนี้ที่มันเกิดขึ้นในแต่ละวันเราจึงได้ทำอะไรคิดอะไรพูดอะไรมีความผิดพลาดอยู่ตลอดเวลาคือมันไม่ได้ตัวปัญญาที่เป็นตัวความรู้จริงๆที่จะนำมาพิจารณาได้อย่างแยบคายเพราะว่าจิตเนี่ยมันไม่ตั้งถ้าจิตไม่ตั้งปัญญามันก็เกิดขึ้นบ้างไม่เกิดขึ้นบ้างเพราะนั้นเวลาจิตเนี่ยไม่ตั้งมั่นปัญญาไม่เกิดการจะพูดจะคิดจะทำอะไรเนี่ยมันก็ผิดพลาดไปเกิดจากการที่ไม่มีสติหรือไม่มีสมาธินั่นเองเป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราจะต้องฝึกจิตให้ตั้งมั่นหรือให้ได้สมาธิด้วยการปฏิบัติในฐานที่เป็นกุศลอย่างเช่นมีความระลึกพร้อมทั้งมีความรู้ตัวคือมีสัมปชัญญะมี สติที่จะตั้งอยู่กับกายเวทนาจิตธรรมอย่างนี้เพื่อให้จิตเนี่ยตั้งมั่นเป็นอารมณ์ของสมถะตั้งอยู่กับกายกายก็คือกายของเรานี่แหละที่ประกอบไปด้วยส่วนต่างๆของร่างกายอิริยาบถหรือไม่ก็อยู่กับลมหายใจลมหายใจเข้าลมหายใจออกซึ่งก็มีกันอยู่ทุกคนก็เป็นที่ตั้งของจิตในการที่จะฝึกปฏิบัติทำให้จิตเนี่ยตั้งมั่นกำหนดที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกโดยการตั้งสติคือความระลึกรู้มีกำหนดสติก็จะมีความรู้ด้วยก็รู้อยู่ที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกนี่แหละหายใจเข้าก็ให้รู้หายใจออกก็ให้รู้ถ้าเผลอสติออกไปก็กำหนดกลับมาใหม่อยู่กับลมหายใจเข้าออกใหม่เนี่ยก็เป็นวิธีหนึ่งสำหรับที่จะฝึกจิตให้เป็นสมาธิสำหรับฝึกจิตให้ตั้งมั่นอยู่ทำให้จิตเนี่ยมันก็รวมเข้ามาอยู่ในอารมณ์ของสมาธิคืออยู่กับลมหายใจได้ดีขึ้นเมื่อจิตตั้งมั่นขึ้นไม่วอกแวกไปทางไหนก็เหมาะแก่การทำงานเหมาะแก่การใคร่ครวญพินิจพิจารณางานที่ทำในแต่ละวันเราก็มีเยอะแต่ถ้ามีสติการงานทำก็จะดีแต่ถ้าไม่มีสติหรือไม่มีสมาธิจิตไม่ตั้งมั่นการทำงานมันก็ไม่ค่อยดีแต่ถ้าจิตตั้งมั่นการทำงานมันก็เป็นไปในทางที่ดีอย่างเช่นเราเองต้องการจะเรียนรู้อะไรต้องการจะปฏิบัติทำอะไรเงี้ยไม่ว่าจะอ่านหนังสือศึกษาธรรมะหรือในการฟังฝึกหัดปฏิบัติต่างๆถ้าจิตมันรวมอยู่จิตมันตั้งมั่นนะมันก็จะทำให้การเรียนหนังสือหรือการกระทำการงานต่างๆการฝึกหัดปฏิบัติต่างๆนั้นมันก็จะช่วยทำให้ปฏิบัติได้ง่ายปฏิบัติได้ดีการศึกษาต่างๆก็ทำให้มีความจำที่ดีขึ้นทำให้มีความรู้มีความเข้าใจมีความเร็วมีความง่ายจิตที่ตั้งมั่นเนี่ยแหละเป็นเครื่องเจริญปัญญาทำให้ได้ปัญญาพอจิตตั้งมั่นก็จะเป็นตัวปัญญาที่จะกระทำให้การใช้ชีวิตหรือการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันง่ายขึ้นก็จะเป็นเหตุปัจจัยทำให้ทางศีลก็บริบูรณ์ด้วยได้ปัญญาด้วยได้ตั้งจิตตั้งมั่นด้วยกายวาจาใจเนี่ยการพูดการนึกคิดต่างๆหรือการกระทำต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นไปในทางที่ดีเพราะว่ามีปัญญาที่จะคอยพินิจพิจารณาว่าการกระทำแบบเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ดีมันเป็นสิ่งที่ชอบนะมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องมันไม่ใช่ความไม่ดีอะไรต่างๆมันมีคุณมันมีโทษก็แยกแยะออกได้เพราะว่ามันมีสมาธิได้ทั้งศีลได้ทั้งปัญญาด้วยเนี่ยคือเป้าหมายที่เราฝึกอบรมจิตการพูดการทำหรือการคิดอะไรที่ไม่ดีก็จะรู้ถ้าเป็นการพูดการกระทำการคิดที่ดีก็จะรู้ว่ามันเป็นความดีอย่างไรคือถ้ามีสมาธิจิตตั้งมั่นที่ดีเกิดปัญญาก็จะรู้เหตุรู้ผลในการคิดพูดทำการคิดการพูดการกระทำนั้นมันจะไปในทางที่มันก่อให้เกิดผลดีทั้งผู้อื่นด้วยทั้งตัวเราเองด้วยการที่รู้จักเหตุรู้จักผลนี่แหละเป็นความสำนึกมันเหมือนสามัญสำนึกของเราเองว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่ดีอันนี้มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่เราควรทำอย่างเนี้ยทำให้การกระทำหรือการพูดหรือการคิดของเราเองเนี่ยเรารู้ว่าเนี่ยเป็นการคิดดีทำดีพูดดีมันแยกแยะออกทำให้การ คิดพูดทำเนี่ยไม่ไปในทางที่เบียดเบียนทำให้คนอื่นลำบากนี่คือลักษณะที่เราเองมีจิตตั้งมั่นมีการฝึกทำสมาธินี่แหละเป้าหมายเพราะฉะนั้นเราไม่ถึงขนาดที่จะต้องหลุดพ้นถึงขนาดที่จะต้องไปเป็นอริยะได้สมาธิฌานนู้นฌานนี้แต่สมาธิในปัจจุบันเนี่ยมันควรจะมีตั้งมั่นอยู่เพื่อที่จะทำให้เกิดปัญญาในการที่จะพิจารณาในการศึกษาในการปฏิบัติในการใช้ชีวิตประกอบกิจการงานต่างๆเนี่ยก็ต้องใช้สมาธิใช้จิตที่ตั้งมั่นเนี่ยแหละ